แนวทางการพัฒนาของเครื่องนี้ต่อจะเป็นยังไงได้บ้างครับสำหรับในอนาคต
ครับ อันนี้สำหรับการพัฒนาเครื่องโทคาแมกของเรานะครับ เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ระยะด้วยกัน นี่เป็นระยะแรกนะครับ ก็คือเป็นการพัฒนาเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทยก่อนนะครับ โดยที่อาศัยความร่วมมือจากประเทศจีน นะครับ นักวิจัยเนี่ยจะมาช่วย นักวิจัยจากประเทศจีนเนี่ยมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราในการออกแบบการพัฒนาตลอดจนการสร้างเครื่องนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการจนเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องโทคาแมกที่ออกแบบและก็พัฒนาร่วมกับประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อต่อไปนะครับ เราจะ ทำการศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาระบบอื่นๆ มาเพิ่มเติมในเครื่องโทคาแมกเครื่องนี้นะครับ จนถึง เราคิดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ สิบ ปีนะครับ แล้วเราจะเข้าสู่เฟสที่สองนะครับ เฟสที่สองก็คือการที่เราพัฒนาเครื่องโทคาแมกเครื่องที่สอง ที่มีศักยภาพมากขึ้นนะครับ และจุดที่สำคัญก็คือประเทศไทยจะต้องพัฒนา ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบการพัฒนาชิ้นส่วนต่างๆจนสุดท้ายจะสร้างเครื่องโทคาแมกเครื่องที่สองเนี่ยได้เอง และเรา หวังไว้ว่าเครื่องโทคาแมกเครื่องที่สองนี้ ประสิทธิภาพจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกคือเครื่องนี้ที่เสร็จไปแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะให้ได้อุณหภูมิข้างใน ที่เกิดเป็นแก๊สร้อนข้างในนะครับ อุณหภูมิอยู่ในระดับประมาณหนึ่งล้านประมาณล้านองศาเซลเซียสนะครับ แล้วสำหรับเครื่องต่อไปนะครับ เราตั้งใจที่จะยกระดับ ประสิทธิภาพในการสร้าง ความร้อนข้างในเนี่ยให้เข้าไปสู่ระดับ สิบ ล้านองศาเซลเซียสให้ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นก้าวที่สำคัญของประเทศไทย ทั้งในด้าน องค์ความรู้และก็ด้านวิศวกรรมที่เราสามารถที่จะพัฒนาเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้เอง และก้าวไปสู่ใน สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันมากยิ่งขึ้นนะครับ และหลังจากนี้นะครับเราคิดว่าการทดลองการดำเนินการจากเครื่องที่สองเนี่ยก็จะสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ จนสุดท้ายเนี่ย เราคิดว่าเราสามารถที่จะเข้าไปสู่เฟสที่สามนะครับ ซึ่งเฟสที่สามเนี่ยณวันนั้นเนี่ย คิดว่าจะมีเครื่องโทคาแมกหรือเครื่องโรงไฟฟ้าพลังงานฟิวชันเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งณวันนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะเป็นซื้อเทคโนโลยีนี้เข้ามาติดตั้งในประเทศไทย แต่ อย่างน้อยเราก็จะเป็นผู้ซื้อที่ฉลาด ก็คือเรามีความรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละชิ้นส่วนการบำรุงรักษาเนี่ยจะทำได้อย่างไร นะครับ และขณะเดียวกันก็เราสามารถที่จะ มีบุคลากรของเราเนี่ยที่มีความรู้เพียงพอที่จะใช้ในการที่ เดินเครื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยได้นะครับ และขณะเดียวกันนะครับเฟสที่สามเนี่ยเราตั้งใจว่านอกจากการที่จะเป็นผู้ซื้ออย่างฉลาดแล้วเนี่ยประเทศไทยจะต้องมีความสามารถเพิ่มขึ้นคือต่อยอดจากเฟสที่สองที่ เราได้พัฒนาชิ้นส่วนต่างๆได้เองนะครับ เราหวังว่าในเฟสที่สามเนี่ยเราจะพัฒนาต่อยอดจากความสามารถเหล่านั้นไปสู่ในเชิงธุรกิจนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีบางชิ้นส่วน นะครับใน โรงไฟฟ้า ฟิวชั่นที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้เองและมีโอกาสทำในเชิงธุรกิจอย่างเช่นมีสตาร์ทอัพที่เราเรียกว่า Deep Tech Startup ในเชิงฟิวชั่นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยจะมี การใช้พลังงานที่สะอาดนะครับมีมีทางเลือกในการใช้พลังงานที่สะอาดที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็มีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจในเชิง Deep Tech Startup เนี่ยเกิดขึ้นครับ
อย่าง